ฉันเป็นคนโง่เหลือใครๆมีรักแท้อยู่ก็ดูแลไม่ได้จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดได้แต่ฝัน ฉันเป็นคนโง่เหลือใครๆมีรักแท้อยู่ก็ดูแลไม่ได้ จะรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอย่างไหนได้แต่ฝัน ห่างกันเพียงลมหายใจ อาจจะดูเหมือนไกล ไม่มีทางจะเป็นไปได้ที่เธอจะมารักกัน ต่อให้รักมากมาย แต่พันเพียงแค่ฝัน แม้เราสองไกลกัน แต่ฉันจะไกลหัวใจเธอ และไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันจะอยู่ในมุมเล็กๆในฝันที่มีเธออยู่ในนั้น แม้คุกค่ำคืนที่ฉันนั้นมี หนึ่งใจที่เคยหล่นหายไปได้แต่เพราะเธอคนนี้จะเก็บทุกวินาทีที่เราได้เจอกัน ก่อนฉันจะตื่นนอนโอ้ ไม่รู้จะทำเช่นไร ทนรักใครที่เขาไม่เคยสนใจและเป็นไปไม่ได้เลยและไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันจะอยู่ในมุมเล็กๆในฝันที่มีเธออยู่ในนั้น ทุกค่ำคืนที่ฉันนั้นมีหนึ่งใจที่เคยหล่นหายไปได้เจอเพราะเธอคนนี้จะเก็บทุกวินาทีที่เราได้รักกัน ก่อนฉันจะตื่น เก็บทุกวินาทีที่เราได้พบกัน ก่อนฉันจะตื่นนอนความรักก็คือความรักที่ไม่อาจแสดงที่ไม่อาจเผยให้รู้ ว่าฉันรักเธอ ฉันจะอยู่ตรงนี้ที่จะมีเธอเคียงข้างกัน ให้เธอไม่ดังเจ้าหญิงในฝันให้ทุกค่ำคืนที่ฉันนั้นมีหนึ่งใจที่เคยหล่นหายไปได้แต่เพราะเธอคนนี้จะเก็บทุกวินาทีที่เราได้รักกัน ก่อนฉันจะตื่นนอน โอ้ พอใช่ไหมครับผมว่าผมร้องไม่ค่อยเพราะผมไม่เพราะเลยเพลงนี้ จะร้องเพลงพี่ตั้มทุกวันเลยครับเพลงพี่ตั้มเนี่ย จะร้องเพลงพี่ตั้มของพี่ตั้มเราทุกวันเลยครับ มันเพราะด้วยใจผมจริงๆกว่าแล้วกว่าจะรู้ใช้ได้กว่าแล้วให้รีบจอง สบายดีหรือเปล่าเจ้าหญิงในฝัน เพลงเนี้ยสี่เพลงเนี้ยผมชอบมากเลยครับ เพราะจริงๆครับ เพลงของกันก็มี อยู่เพื่อรักหนึ่งในพันล้านคน กาลเวลา อย่าให้เพลงนี้มันลอยอยู่กาลเวลา กาลเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป แต่ชีวิตที่อยู่ลำพังไม่มีจุดหมายมีหัวใจ ที่อยู่หัวใจเท่านั้น เพิ่งได้รู้เพิ่งได้มาพบได้รักกันหัวใจฉันอยู่มาเพื่อวันนี้ อยู่มาเพื่อรักแต่เธออยู่คนเดียวเพื่อมาพบเจอในหัวใจที่จะมีให้กันอีพายุร้ายก็ขอ ดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียวไม่เปลี่ยนแปลง แต่ที่ฝนที่ทำให้คนหัวใจสั่นไหวความหนาวคือความรักที่ในใจฉัน ลมพายุที่ทุกคนจริงใจมาเนิ่นนานเธอเป็นคนหยุดมันในวันนี้ อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่คนเดียวเพื่อมาพบเจอในหัวใจ ที่จะมีให้กันอีพายุร้ายก็ขอดูแลเธอชั่วนิรันดร์รักเพียงเธอเท่านั้นไม่เปลี่ยนแปลงแต่ที่ฟ้านั้นดาวยังคงไม่หายไป ความรักของฉันจะยังหายใจอยู่เธออยู่เสมอ อยู่มาเพื่อรักแต่เธอ อยู่คนเดียวเพื่อมาพบเจอในหัวใจที่จะมีให้กัน อีพายุร้ายก็ขอ ดูแลเธอชั่วนิรันดร์ รักเพียงเธอเท่านั้นคนเดียวไม่ได้เปลี่ยนแปลง ถ้าต้องจับนาทีนะ ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะถ้าใครว่างอย่ามาจะม่วงแค่มองมองกันสักที ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมฉันนั้นพร้อมที่เข้าใจใส่ใจมากสิ่งดีๆจะวันหรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจโอ้โห เธอเคยคิดบ้างไหมว่าฉันรักเธอแค่ไหน ไม่มีวันที่ฉันจะรักเธอน้อยลง ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหน ขอให้มีเธอแค่นี้ฉันก็สบายใจ แค่บอกว่ารักเธอฉันยังไม่กล้าพูดเลย ความรักมันพูดยากจริงๆแค่บอกว่ารักเธอฉันยังไม่กล้าเลย ทำไมฉันต้องเป็นคนแบบนี้ที่มันไม่เข้าใจความรักเลย ฉันเป็นคนไม่กล้าบอกว่ารักเธอ ฉันเป็นอะไรของฉันไม่เคยเป็นแบบนี้แต่ผู้หญิงคนไหน ที่ไม่ได้พบเธอ เพราะเธอน่ารักเธอมันสวยมันโดนใจในสเปค ของผู้หญิงทุกคน ที่ฉัน สักวันฉันจะบอกว่าฉันรักเธอ ได้ยินไหม ว่าฉันรักเธอไม่มีใครในโลกใบนี้ที่ฉันขวัญกว่าเธออีกแล้ว เธออยู่ที่ไหนฉันจะตามไปบอกว่ารักเธอ มันต้องมีสักวันที่ฉันจะบอกว่ารักเธอ ขอให้มีเธอก็สุขใจแล้ว โอ้ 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 แค่บอกรักแค่นี้มันจะไปยากอย่างไร พูดมันง่ายแต่มันทำมันยากเหลือเกิน ฉันเป็นคนไม่กล้าบอกว่าฉันรักใคร เธอคงไม่รู้หรอกว่าฉันรักเธอ ฉันรักเธอเสมอไป ขอให้เธอได้รู้ไว้ ว่าฉันรักเธอ I see the way you are, จะให้ภาคใต้ได้รู้ไว้ ว่าหัวใจคนใต้ไม่แพ้จากคนไทยได้เลย ไม่เหมือนภาคอีสานแน่นอน ภาคใต้รักจริงหวังแต่ง ของภาคใต้ นครศรีธรรมราช ภาคใต้จะให้คนรู้ไว้ ภาคใต้คนนี้รักจริงหวังแต่ง จะไม่รักใครนอกจากเธอ และเธอไม่เปลี่ยนแปลง นั้นหรอยจังหู บ๊ายบาย บ๊ายบาย พี่น้องภาคใต้